นะพี่น้อง ตลาดน้อยนะ ข้าวต้มขนม พุ่นนะ รถรถพุ่มพวงนี่พี่มีขนมขายเนาะ มีไข่มีขนมนะรถพุ่มพวง ไม่ไม่มีผัก ไม่ใช่ผักนะครับ แต่เป็นเป็นขนม นี่วันพระใหญ่ครับ วันพระใหญ่เราก็มาใส่บาตรกัน คนเยอะมากนะครับ นี่วันพระใหญ่ แต่ว่า ดูการใส่บาตรนะ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่เนาะ ดูแบบว่า ดู แต่ว่า ยังไงอะ ดูแบบไม่ไม่ค่อยเข้าแถวกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นระเบียบ ก็จะเป็นวิถีชีวิตเนาะ ของ ชาวบ้านนะครับพี่น้อง มันก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ พี่น้องคนเหลือ ล้นศาลาเนาะ ล้นศาลา เนาะต่อข้างล่างไปพี่น้องโน่นคน ศาลาไม่พอเนาะ ถ้าวันพระใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ละ คนเยอะ ศาลาจะไม่มีที่นั่งเลยล่ะ เต็มหมด นี่คือวัดบ้านโคกใหญ่นะครับ ใช่ล่ะ <laughs> โหวนบ่ <laughs>
ขึ้นมาไว้แล้วตัวใดตายเขาก็จะกินตัวใดบ่ตายก็ปล่อยลงหน่อย ขึ้นใช้คู่กันตายเดี๋ยวนี้
ตากแดดได้ประมาณชั่วโมง
จะกลับมาของเก่าเขาอยู่
เออเว้ยเจนา
ปากคือแดงแดงแดง
อืม ปากก็แดงใช่ปะ โอ้ก็ปากแดงแต่ว่าพูดนะ <laughs>
มือนี่บอก มือนั่นนะ เอาเป็นว่าพี่นางได้จะไปนอนที่ดังบอกว่าเดี๋ยวไป แดงจะตก อย่านอนได้เลย
<chuckles> เราจัดแถวจัดแถวเนี่ยมันคือ มันคือมุนอายุขนาดแบบนั้นวะ
เป็นบ้านเท่ากันนี่เลย แล้วนี่ เป็นแถวเป็นแถวละบ้านเท่า
เนาะ ค่อยตูดเอาได้เนาะเข้าไป แถวหลังนี่ก็เบิดแล้วเนาะช่วงนี้เบิดแล้วเหลือแต่ฝั่งเฮานี่แหละ เนี่ยข้างหน้านี่ฝั่งเฮาเข้าไปนี่ทางนั้นเบิดแล้ว อืม นี่เนาะไปจากนี้ไปเนาะ ใส่บาตรบ่
ใส่บาตรทำบุญใส่บาตร
<chuckles> นะคนหลายเนาะ <chuckles> ฮะ เอ้ากระตูดมันน่ะแม่ เออ พอพุ่นมาไล่มาพุ่นเขาพุ่น เป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องใส่บาตรจะไม่ครบเลย นะพี่น้อง ติดหัวโลน นะพี่น้องใส่คิวขออนุญาตใส่บาตรกันนะครับ หืม
เออความว่า
นะพี่น้อง
นอนทำเช้าจากบุญมาสั่นเนาะหาพระมีพระพุทธเจ้าเทศบุญ
หลังจากใส่ ใส่บาตรเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะเอาพวก
เออหาพ่อหาแม่หาลูกหาผัว
น้ำพวกข้าว
หาลูกหาเมียจะลงหายใจจากได้ท่านที่เกิดเกิดขึ้น
เดี๋ยวพี่น้องดู
เออกระดับกระโดดเพิ่น เออเอาตลอดทั้งตัวเนาะเป็นปัจจุบันภาวะ
พวกน้ำพวกข้าว
แบบนี้
ไปแปะไว้ตาม
การที่ตั้งประวัติประชาชนปัจจุบันเป็นระวังที่เราเอาเนาะ
สถานที่สำคัญ ต่างๆนะพี่น้องเนาะ ดู
เออถ้าเป็นตัวรักษาดู มันก็จะเป็นอะไร เนาะ เออเพราะว่า
อันนี้แค่วันวันพระใหญ่นะพี่น้อง
มันเป็นยังไง เออประมาณเก้าบาทสามสิบบาทลงไป
ยังจะเป็นแบบเนี้ย ดูคน
เออ เออมันก็จะไม่รู้ว่าจะได้เอาอะไรให้อุปคุต เออแต่คุณเราเชื่อใช้ตา เออกับอุปคุตเอาหาอยู่นั่นว่าพอตา
นะพี่น้อง
แต่เพื่อหาที่วิ่งบอกเออว่าพอจะมา บอกว่าอื่นก็ลงมาเริ่ม เออจะต้องอยู่ของเขาเออเป็นอะไรที่เราถือว่าจากนี้นะ
พี่น้องเอาเข่ามาหยาด ต้นไม้แบบนี้นะพี่น้อง
เออแล้วก็ใส่สายโน้นสายโน้นใส่เสื้อเพิ่ม เป็นพระพุทธ เออสามารถอยู่ในวันนั้นเป็นคนผู้รักษาเป็นเรื่อง
เนี่ยอย่างนี้
เออแล้วก็ไป
ก็จะหยิบใบโพธิ์
อ่าเพิ่ม ไปพัฒนาการ
หยิบใบโพธิ์แล้วก็มา
เออมาอยู่ในวันนี้
ใส่ข้าวรองอะไรแบบนี้พี่น้องเนาะ
ขอถามพระพุทธ เออให้คนเดินเข้าแล้ว เออให้คนเป็นเรื่องให้ตลอดปลอดภัยในงานนี้
สบายดีไหม
ก็ให้มีความอร่อย
สบายดีเอ้า <laughs>
อ่าทุกคนต้องเชื่อรู้จักกันเนาะ
เนี่ยมาตอกมาอยู่กับป้าเตย
เอออันนี้ก็คนก็เล่าไปนะเออเวลาพระท่านบ้านเป็นหาแล้ว
นะเข้าไปเลยป้าเตย
เออพวกก็จะดื่มตะวันเงินเนาะเออเป็นหาแล้วเลยดูคนย่างเลยบ่ เนาะอันนี้ก็ท่านอาจารย์วัดเด้อเออที่ท่านพาท่าน เออพาสู่พายา เออก็มันต้องรู้จักคนมารู้จักคนเสีย อันนี้ก็เป็นเรื่องชัดๆๆก็ไม่ได้เราเกี่ยวเนาะ
พี่น้องต้นโพใหญ่เนาะ
แต่ที่ไปเจอเป็นไง มันก็ต้องพูดกันหมดแล้วจะถูกจัดจ้างนะเที่ยวจัดการ
คน
เออเอาท่านบ้านเขามีบ้านเนาะเออมีบ้านในบ้านไหนแน่นอนแต่ เออแต่ว่ามันเป็นไง ก็ได้ญาติพุ่นกันนั่นแหละ เอออันนี้เป็นว่าจุดง่ายๆคือเกิดเอา เออหาเรื่องหาหัวหาพ่อหาแม่ มันมันมันบ่เคยว่ามันบ่ว่าเนาะ ว่าไปทำตาตรงเสมอ
หืม
ถ่ายหน้าพายแล้วติดเขาบูชาให้เรา
เออแล้วก็ถ้าจะมาหาอะไรก็ว่า
เอา คนเอาเข้ามาพี่บ่
เออหน้าพายเท่านั้นได้
ไม่ได้มีกับคนกับข้าเด้อ
บ่
เออ
เออนั่นเสมอพอ
ที่เขาบูชาเราก็จึงเมื่อ
ถ้าปฏิบัติการหน้าเป็นที่เรา
เอาเพิ่นเอาเข้ามาพี่เหรอ
เออต้องหาเอา
นี่แล้วหน้าพายนะ
บ่
แล้วเมื่อการบวชไปขึ้นบวชเป็นบวชท่านเออกองบุญนี่เท่านั้นเออกองบุญนี่เท่านั้นกองบวชนี่เท่านั้นเออให้มันจะเกิดมานั้นเออประมาณเออแล้วคนก็ว่าไปก่อนเออจักที่แม่นบ่แม่นเขาที่นาที่บวชเป็นก็มีนะ
ใช้ตัวได้น่ะ
เออเป็นว่าปัญหามือแล้วเนาะอะไรป่ากับท่านปัญหามือ กระวัง เอ่อการปกครองกับคนที่วัด คนป่าผู้ประสานงานกันเพื่อเนาะขนาดว่าเออบ่แม่นคนที่เห็นได้เห็นเล่าเห็นได้เห็นเห็ด้
สบายดีสบายดีโอ
เนาะ
ใช้ไหนหน้าใช้หน้า
เอออ่าจังซั่นกะ
ใช้หม่องอีหน้าครับบ่
เออตัวพวกเรา เออมีเจตนาศรัทธา เอออยากมาอุปโมทนาทานกุศล
<laughs>
เออว่ามาได้เลยพี่น้องเด้อก็แต่ละมื้อบ่บ่วันพระวันเจ้า เออพอได้อย่าลงมาบ่ได้